อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ช่อง TVB Thai Action เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ
ผมชื่ออาป๋อเป็นตำรวจคนหนึ่ง แม่แม่ผมจะเสียไปนานแล้ว ต่อมาพ่อก็ป่วยเป็นโรคสมองเสื่อม
เพราะฉันไม่ดี
ผมต้องดูแลเขาอย่างมาก แต่ก็ไม่อาจหยุดยั้งการตามหาความฝันของผมได้ เพื่อที่จะเป็นตำรวจที่ดี
นี่ไม่ใช่สมรรถภาพ
ผมจำได้ว่าระหว่างฝึกที่โรงเรียนตำรวจ
แต่เป็นความตั้งใจ
พวกเราได้รับการฝึกที่ทรหดและเข้มงวดมาก เราจะต้องกัดฟันให้ผ่านแต่ละด่านไปได้ เป้าหมายก็คือทำให้พวกเราทุกคนมีความรู้ในการรับมืออุปสรรคและความท้าทายทุกอย่าง สมรรถภาพและความตั้งใจ แม้ว่าหลังเรียนจบจะได้เจอกับปัญหาและสถานการณ์ต่างๆ บางครั้งก็รู้สึกท้อแท้
หมอบลง
แต่เมื่อใดที่เผชิญหน้าพร้อมกับหน่วยตำรวจ ผมก็เชื่อมั่นว่า จะสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้
อาป๋อ เราไม่เคยปรักปรำใคร ที่สำคัญคือไม่ผิดต่อจิตสำนึกของตัวเอง
อย่านะ
นี่นางตัวดีฉันแต่งงานกับแกมานาน
อย่า
ชอบข่มเหงฉันประจำฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว ฉันจะฆ่าแก
อย่านะ
คุณครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
ช่วยด้วย
วางมีดลง
อย่านะไปพ้น
วางมีดลง
ช่วยด้วย
แกไปพ้น อย่านะเว้ย
มีอะไรค่อยๆคุยกัน เรามาช่วยคุณนะ
เอาละไม่เป็นไรแล้วนะ
ไปพ้น ตำรวจเร็วไปพ้น
วางมีดลงก่อน
คุณครับวางมีดลงก่อนเถอะคุณผู้หญิงกลัวมากแล้ว
อาป๋อบาดเจ็บจนเข้าโรงพยาบาลมีอะไรเหรอ นายโทรมาเพื่อขอฉันแต่งงานเนี่ยนะฉันบอกแล้วไงว่าตอนนี้งานฉันสำคัญอย่าเพิ่ง โทรมาคุยเรื่องพวกนี้ได้ยังไงกันเนี่ย แค่นี้ก่อนนะ ไว้คุยกันทีหลังบ๊ายบาย
อันนี้นี่รุ่นน้อง ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
เอ้ย วัยรุ่นเนี่ยนะก็แค่งานเอง ไม่ต้องทุ่มสุดตัวขนาดนี้ไม่คิดถึงตัวเองก็คิดถึงครอบครัวบ้าง พวกเราเป็นตำรวจแค่ทำให้เต็มที่ไม่ผิดต่อจิตสำนึกตัวเองก็พอแล้ว เอาเซ็นชื่อซะ
ขอบคุณครับรุ่นพี่
อาป๋อเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไร ไปกันเถอะ
ยังเจ็บอยู่ไหม
พ่อคะเสร็จหรือยังหนูอยากกินไข่
อย่าเสียงดังนักสิลูกแม่หลับอยู่นะ เอา กินไข่ไปเมื่อกี้บอกว่าอยากกินไงรีบกินสิ ไม่กินเหรอลูก
อรุณสวัสดิ์ค่ะแม่
อรุณสวัสดิ์ที่รัก
อรุณสวัสดิ์
ไงกินมื้อเช้าไหม
ไม่กินอ่ะ
งั้นเหรอ ไปตายแล้วใกล้ถึงเวลาแล้ว ผมต้องไปแล้วนะเอาล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เป็นเด็กดีนะบ๊ายบาย
ที่รักค่ะ
ขอบคุณนะ
เราได้รับข่าวว่าจะมีเรือชื่อมาเจียวเทียบท่าส่งของที่ท่าเรือหวงสือ ลักลอบนำเข้ามือถือ พอขนของเสร็จเรือจะออกนอกประเทศทางอ่าวต้าเผิงวันนี้เรามีเรือประจำการชายแดนอยู่2 ลำเรือลาดตระเวนจะทำการตรวจค้นธรรมดาก่อน หากเรือไม่ยอมจอด เราก็จะตามออกไป จนถึงเขตแดนแล้วมอบให้เรือ2 ลำของเราไล่ล่าต่อไป จำไว้ ผู้ต้องสงสัยในวันนี้อาจมีอาวุธทุกคนต้องระวังตัวเข้าใจไหม
รับทราบ
พี่ไฮพบเป้าหมายที่2 นาฬิกา
เรือสีขาวที่อยู่ด้านหน้ากรุณาจอดเรือด้วยเพื่อให้ตำรวจน้ำตรวจค้น Bravo 1-2 เป้าหมายกำลังไปทางผู้นายฝากด้วยนะ Bravo 1-2 เป้าหมายจะพาผู้นายไปที่หินโสโครกระวังด้วย
นี่ตำรวจอย่าขยับ
เราไม่เกี่ยวนะคุณตำรวจ เราไม่รู้เรื่อง
6 โมงเช้าที่โยมาตี้เกิดเหตุตำรวจยิงคนร้ายพ่อค้าชาวอินเดีย4 คนได้ถือมีดไล่ฟันเพื่อนตัวเองตำรวจ2 คนได้ยิงไป4 นัดผู้ต้องสงสัย2 คนถูกยิงและถูกจับกุมส่งโรงพยาบาลอีก2 คนกำลังหลบหนี
เนี่ยพวกนายรู้ไหมเมื่อเช้าเกิดเหตุยิงกันด้วย
รู้สิยิงกันที่โยหมาตี้
ยิงไปตั้ง4 นัด เหตุการณ์ต้องวุ่นวายมากแน่นอน
แต่เสียดายที่จับได้แค่2 คน
วางใจเถอะน่าพวกที่หนีไปแล้วต้องจับตัวได้แน่ แต่ลองคิดดูสิแถวนั้นมีซอยแคบเยอะแยะมีคนเจ็บมากมายจับได้2 คนก็ถือว่าดีมากแล้วนะ เอ้าก็ถึงเวลาแล้วรีบกินรีบไปกันเถอะ
อืมได้ ฉันว่านะพวกมันก่อคดีที่โยหมาตี้ แก๊งพวกมันต้องอยู่ที่เกาลูนแน่
ให้คนพวกนี้อยู่ข้างนอกจะอันตรายเกินไป
ไม่ว่ายังไงพวกนั้นก็โหดเหี้ยมมาก ทุกคนระวังตัวด้วย
เช้าตรู่วันนี้พบคนถูกทำร้ายระหว่างการลาดตระเวน เพื่อหยุดยั้งผู้ต้องสงสัยก็เลยยิงไป4 นัด น่าเสียดาย มี2 คนหนีไปได้ ตอนนี้พวกเราจะค้นหาแบบปูพรม นอกจากผู้จะหาหัวกระสุนแล้วเราต้องดูว่ามีหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องกับคดีหรือเปล่า เข้าใจไหม
รับทราบ
เจอบางอย่างแล้วพี่เจีย
เจออะไร
เป็นไงบ้าง ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรเจ๊คิด
ใจเย็นลงหรือยัง ไม่ต้องยืนหรอก นั่งลงเถอะ
โอเคครับ ผมเป็นตำรวจมา3 ปี แต่ยิงปืนครั้งแรก ตื่นเต้นนิดหน่อย
ผมก็เหมือนกันครับ แต่ว่า
ไม่ต้องห่วง เพิ่งยิงปืนจะต้องใช้เวลาทำใจให้สงบเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรแล้ว
สารวัตรหัวพูดถูก ลองคิดดู หากเราขัดขวางคดีทำร้ายร่างกายนี้ไม่ทัน ผลลัพธ์คงรุนแรงกว่านี้
ครับเจ๊คิด
แม้ว่าปืนตำรวจจะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานของเรา แต่ฉันเชื่อว่าตำรวจทุกคนไม่อยากใช้มันหรอก พวกนายฝึกฝนในโรงเรียนกับกรมตำรวจมานานก็เพื่อให้พวกนายมีความสามารถจัดการกับเรื่องเฉพาะหน้าได้ทุกอย่าง แม้จะเป็นในสถานการณ์ที่จำเป็นต้องยิง ก็ต้องเป็นตอนที่เหมาะสมที่สุด และยิงปืนในสถานการณ์ที่ปลอดภัยที่สุด อย่างเช่นเช้าวันนี้ พวกนั้นถือมีดจะทำร้ายผู้คน ถ้าพวกนายไม่ยิงก็จะหยุดยั้งพวกนั้นไม่ได้ถ้าไม่ยิงเหตุการณ์ก็จะยิ่งร้ายแรงรวมถึงคนอื่นๆรวมถึงพวกนายก็จะมีอันตรายได้ ดังนั้นการยิงปืนคราวนี้คือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดแล้ว นี่ พวกนายจะต้องมีความมั่นใจกับการฝึกแบบมืออาชีพของกรมตำรวจสิ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ท่านครับเราเจอมือถือเครื่องหนึ่งท้ายซอยน่าจะเป็นของคนร้าย
ดีมาก
ขอบคุณครับ
ศูนย์บัญชาการตำรวจฮ่องกง
อาจินเมื่อเช้านี้หน่วยตำรวจเราเจอมือถือเครื่องนี้บนถนนพาร์ค เราเชื่อว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับคนร้ายที่หนีไปพวกเขาอยากให้เราช่วยดูเธอช่วยตรวจสอบให้ด้วยนะ
ได้ค่ะ
หัวหน้าพบบางอย่างค่ะ
อ๋อเจออะไรเหรอ
ฉันดูตำแหน่ง GPS ที่บันทึกไว้ในมือถือ ส่วนใหญ่แล้วอยู่ที่เขตฉางซาวาน ฉันจึงสงสัยว่าแหล่งกบดานคนร้ายน่าจะอยู่ที่นั่น
ทำได้ดีมากแจ้งหน่วยสืบสวนทันที
เมื่อวานนี้พบมือถือเครื่องหนึ่งที่ถนนพาร์คหน่วยเทคนิคตรวจสอบแล้วว่าเป็นของคนร้ายคนหนึ่งที่หลบหนีอยู่ พบว่าแหล่งกบดานอยู่ที่เขตฉางซาวาน หน่วยสืบสวนได้ตรวจสอบแล้ว หวังว่าทุกคนจะระวังตัวในการตรวจค้นในครั้งนี้ดูซิว่าจะพบตัวผู้ต้องสงสัยหรือเปล่าเข้าใจไหม
รับทราบ
รับทราบ จำไว้ ผู้ต้องสงสัยถือเป็นบุคคลอันตราย ก่อนที่พวกคุณจะทำอะไรไปจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองก่อน ผมเพียงอยากให้พวกคุณเลิกงานอย่างปลอดภัยเข้าใจไหม
รับทราบ
รับทราบ
พวกนายว่าเราจะโชคร้ายและเจอกับคนร้ายสองคนนั่นไหม
เจอแล้วไม่ดีเหรอ
จริงด้วยสิ ถ้าฉันเจอพวกมันนะ ฉันจะไม่ปล่อยไว้แน่
พอได้แล้ว เฮ้ยหยุดนะ
หยุดนะ
กลุ่มคนร้ายจะใช้สปีดโบ๊ทเพื่อส่งของผิดกฎหมาย สปีดโบ๊ทที่มีเครื่องยนต์2เครื่องนั้นพวกเราเรียกว่าเรือมาเจียว